หนึ่งเฝ้าหลงมนต์ คนสีโส
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อื ม
ธนากร
ใช้ได้เพลงอยู่ลูกเป็นเพลงช้าๆเป็นเพลงช้าๆ
เฮ็ดผมออกมาแล้วไหนคือปังแท้ อีกทีแน่
เพลงที่ถนัดที่สุด
พี่โก้ทำผมสวยมากเท่าไหร่พี่โก้ใช่ละ
ฉีกเก่งเวอร์
โกโก้ไปใส่ละ
เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่ง
จะยองให้จะยอง มาเป็นแงนคอ สูงโพด
ก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป
นอกไปในแงนคอเบิ่ง
ปาบปาบ
หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมีย
ปู ยนอดเอ็มวีประกอบ
แดนเซอร์
เช่ามาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากข้าวป่ามันแพงหลายสิให้เฮ็ดจังใด พ่อแม่เพิ่นท่าอยู่
โอ
ค่ะ
้
ฉายาปันปันสอง
ขอบพระคุณค่ะ
ใส่ได้เลยครับ พี่น้องครับยับไปย่างไปทั้งพุ่นยับไปอินเทอร์เน็ตมีทั้งพุ่น
ยิงได้พี่น้อง
อินเทอร์เน็ตไวไฟอ่ะฝากไว้ด้วยครับน้องเดียนะค
ค่ะ
น้อง
รับ
ขอบพระคุณค่ะ
เดีย นะครับนี่
นุ่มโจสีจักสันที่อยู่เพชรบ้านแพงหรือ
ถ้ากายได้งานข้อเบิ่งตลอดเรากายมันก็สูงอะไร
ยังไปทั้งพุ่นอีก
มีลูกไข่เตี้ยเดี๋ยวไปยืนเทียบกันก็ดู ถ้ากายไม่เยงกายอย่าเยงขาโอ๊ย ปวดเอ็นคอ ไม่ลองมา โซนกระติ โอ้ยสองตอนนะพี่น้อง กล้องกับกาย
เขาพูดเลยเลยครับ
ตก
ขึ้นช่วงทางการคอนเสิร์ต ไม่เท่านั้นเลยครับ
มาจากสาแก้ว บินตรงมาจากสาแก้วตั้งแต่เมื่อคืนกำลังเกียร์หมูอยู่ดิเอิ้นมา โทรวิดีโอคอลไปว่าโจเอิ้นผมเห็นได้พี่เปาผมสิไปยังได ผมกำลังเกียร์หมูอยู่ครับเนี่ยหมูผมตายออกลูกตายตัวหนึ่ง
คิดพอมือเจ้าของมาแรกๆตัวจากบ่มีหยังตัวมือนาทุกคนอาจสิเป็นดาวได้มีเงินหลายล้านบาทได้ฉะนั้นคือ
แม่ครับผม สาธุสาธุ
อ้าวเป็นศิลปินโด่งศิลปินดังได้ศิลปินที่มีชื่อเสียงเงินทองให้นึกถึง ผู้ให้โอกาสผู้เปิดโอกาสแล้วก็เวทีให้ตัวเองยืน สั่งสรรค์ผลงานไปลูก ต่อยอด ผลงาน สร้างสรรค์ผลงานร่วมไปกับองค์กรตัว
ไปไกล ไปต่อเลย ไกลเปลี่ยนทรงผมแล้วเอาใหม่
มาที่แรกจะได้ก็ได้เบิดมาที่แรกครับแล้วแต่พอที่พา
จักหน่อยนึงน่ะ
เจ้าน้อยหนึงไปดังแข็งไปเนี่ย
รอแล้วนี่บัดนี้เอาผมมารอแล้วนี่บัดนี้
ดังแล้วอย่าดังเสียงนี่ลูกๆเอ้ย
มาแล้วพี่น้อง
พอปั้นมากก็ได้ เปิดโอกาสให้ลูกๆเต้าทำมาหากิน สร้างสรรค์บนเวที
ลูกข่อยรอแล้วบัดนี้มารอบสอง
มองไปถึงอนาคตมองให้ไกล มองให้มั่นคง
บอสโจรอเถอะเนาะ
อยู่แล้ว
ที่แรกว่าสิใส่เสื้อคือเพิ่นแล้วย่านมันงำ
มันปฏิเสธไม่ได้เลยให้ตายสิ
พอปรับอุณหภูมิแอร์ลงอีก
ขอบคุณคอมเมนต์เมื่อกี้นะครับผมพูดหลายๆครับ
ฮะเป็นพันน่ะมีคนเดียวนั่น ย่องคนเดียวน่ะไม่ใช่นี่
มีอยู่ครับมีอยู่ ที่บัวสีแป้นทองนะครับ
คอมเมนต์เป็นพันมานะ
มีสุดเดียวเจ๊
ป้าสูงแห้งว่าเป็นนักบาสไหม
สาวๆทางกำลังเห็น
โอ้ ยายไปได้มาให้กำลังใจลูกหลานบ่
ข้างนอกอยู่นะครับ
ก็จะมาดังเอาเบียร์ยังฉีดนี่ล่ะ สอนลูกสอนหลานมาแต่ใสล่ะคุณยาย
มาจากเวลาไม่อยู่บ้านว่ามันจะเนี่ย
โอ้จตุ จตุรพักษ์พิมานบัน ลินฟ้าแม่ไปฝนห้ำไปล่ำเรากันได้ยอดขึ้นมาเล่นอีกเทียนึงอ่ะ บ้านลินฟ้าตำบลยังก่อน
ตำบลลินฟ้า
ใช่ตำบลลินฟ้า มาเชียร์ผู้ใดกินลินฟ้านี่นี่บ่
นี่
โอ้ สุดยอดครับ ผมมาส่ง
ไม่เลยมันจะมวนเนาะ
โอ้ยอะไรกว่า
ผ่านการคัดกรองมาอย่าง
ไม่ได้แม่รอบ้างได้ไหมคือว่า เดี๋ยวเลย
แฟนบางแย่งแหละครับ
ตอนนี้แม่คิดว่า
ตอนนี้กับท่านได้อนุญาตให้ศิลปินผู้ใดถ้าได้มีบันฮักนะครับ ว่าบ่ได้ถึงวิธี บ่ท่านได้สิ้นสัญญากัน นะครับเซ็นสัญญากันแล้วค่อยว่ากันไป ศิลปินแล้วมี
เอกไปเปลี่ยนชุดที่เขาใส่แล้วก็ถ่ายได้นะลูก มันเปลี่ยนสลับกันถ่ายได้
ครับ
ที่ฟิล์ม
ต้นสังกัด
ใส่แล้ว
เปิดให้นะครับ
เราเอาไปเปลี่ยนมาถ่ายได้มันสลับกันถ่ายก่อน ดี ทีมไปเปลี่ยนเอาชุดที่เขาถ่ายได้
รู้ขนาดเรื่องของเขาได้
ก็ได้
แต่งตัวขึ้นแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ไปเลย
เป็นผู้ใหญ่เลยเหรอ แต่ท่านได้แต่งตัวเนี่ยว่าเป็นเด็กหน่อยแลนน้องเน็ก
แต่งตัว
แต่งตัวกันแล้วว่า
มีแต่คนแบบ
เนี่ยเขาเอิ้นว่า
เดี๋ยวรอชมบนเวทีนะครับ
คนแต่งตัวคนแต่งตัวขึ้นเนาะ
ต้องเข้ากลุ้มครับมืออื่นจังสิได้พบได้พอว่า น้องๆสิใส่ชุดใดขึ้นโชว์นะครับแล้วก็
สุเทพเจอกันเด้อพี่สุเทพเด้อเจอกันเด้อเดี๋ยวก็มองโอกาสเด็กๆทุกคน
โชว์จังไหนนะครับสคริปต์จังไหนครับพี่น้องต้อง เดินด่วนนะครับเข้ากลุ่มครับ
หลายต่อหลายร้อยคนแหละครับทางมาสมัครมากครับแต่ว่าถือว่าเป็นผู้โชคดี คือที่นุ่มโจเลือกแล้วกันนะว่าบอกตำรวจ คือนุ่มโจเลือกนั่นแหละ เลือกให้มาสร้างสรรค์ บนเวที ได้รับโอกาสจากพ่อโจ ที่จะลุยงานร่วมกัน สร้างสรรค์ผลงานร่วมกันสร้างศิลปวัฒนธรรมสร้างองค์กรให้เจริญเติบโต ที่ขาดบ่ได้คือแฟนๆแหละครับ FC พ่อแม่พี่น้องครับร่วมสนับสนุน เมืองแย่งซอยกันครับเป็นกำลังใจซื้อบัตรจองตั๋ว ทางออนไลน์ นะครับหรือสนับสนุนชมหน้าเวที เมืองแย่ง
ผู้หญิงใครอ่ะชุดหมอลำที่มันก็ไม่แมทเป็นชุดแบบ แม่เป็นชุด
อากาศที่ได้ออกเหรียญนะครับอากาศมันร้อนมากนี่ก็ได้ร้อนที่สุดในภาคอีสานที่โกสุมสารคามเลยครับ
เอาผู้ชายคู่ก็ได้นี่กล้อง ผู้ชายเซ็ตคู่ก็ได้นี่ เขาคู่ก็ได้เป็นคู่จิ้น
น้องนั่งว่าเป็นหยังดอกให้น้องยืน
เป็น feel แบบถ่ายซีรีส์วาย
น้องยังได้ฟังกันบ่ครับ
โอ้ย
บอกว่าจริง สองชุดนี้ให้เขารอกทม แมน
เราไปเลย
ไม่ได้คืน
เอาไปเลย
ไม่คืนค่ะ
โอ้โหแบบแบดแบดมาก
วันที่30 มื้อครับพอกันอยู่วันที่46เด้อพี่น้องเด้อมีเพื่อนตามเพื่อนมีพี่ตามพี่มีน้องตามน้องครับเจอกันที่อ่อนนุช46ครับไปเลยครับไปให้กำลังใจเช่น สาวน้อย เพชรบ้านแพง
แม่เป็น feel คู่ได้ไหมแม่
โอ้ยปล่อยมึงรู้จักเกือบตัด
ครับพี่น้อง ยังไม่ได้ร้องเลยอ๋อ ก็แบบพี่น้องเป็นก็มี
ทีนี้ขอเอาสองคนหันมาเข้าไปหน่อย
เป็น feel คู่จิ้นเราได้เลยนะ
ทีมงาน
1 2 3 1 2 3
10 นิ้วกราบลง หน้า องค์พระธาตุขามแก่น ลูกมาตามหาแฟน เขาจากแดนอำเภอชุมแพ มีงานวิวาห์ลูกตามมาด้วยใจแน่วแน่ ขึ้นรถจากเมืองชุมแพ ถึงเมืองแก่นคอนเมื่อตอนบ่ายโมง
พี่น้องได้ฟังแล้วนะครับ สุดยอดครับเด็กน้อยอายุ15 ปีนะครับแต่ว่าเสียงมาเต็มมากๆครับถือว่ายังฝึก
นี่ นี่
ฝนได้อีกเยอะนะครับยังฝึกฝนได้อีกเยอะนะครับ
นี่ ท่านมหาเว้าเอาอันเดียวกันเลยครับผม
นี่
ว้ายอีกสักพักก็จะเตรียมเดินทางแล้วนะครับ นี่พ่อพ่อแม่แม่ที่ติดตามมาส่งลูกส่งหลานกะ ได้กินข้าวกินน้ำกันแล้ว มีขนมจีนมีทอดไก่นะครับ ขนมเส้น
เบิ้งเบียร์เบิ้งคูเนี่ย
เป็นเม็ดแมทกันเนาะพี่เปาเนาะ
ครับมันแมทครับ
เป็นเม็ดแมทอะคือแบบมันลงโตนะ
ไป ไปด้วยกันได้เลย
อ่า
ดังเด้งไปส่งเดียวกัน
เด้งไม่แน่ได้อีกเด้ง
เด้งส้นเหนือเด้งส้น
กล้องกายเนาะ มากับกล้องแล้วก็มากับกาย ถ้ามากับแก้ม
กองกายแก้ม
โก้คุณเดอีหนึ่งโก้
กล้องเลยหนึ่งสองสาม
แม่แล้วเนี่ยแม่หนูกินเลยแม่
มองคนละข้าง
แม่นั่งพับเพียบเบิ่งเลยเนี่ย
หนึ่งสองสาม
ครูปอถึงกับต้องนั่งเลยทีนี้
ผมก็ถึงกับนั่งพับเพียบดู
<laughs> เพื่อนมันเย็นเนาะครูปอ
เอาแมนมันมีความสุขปลาบปลื้มปิมคุณแม่แล้วก็แบบ
เปื่อมปิม
สมชื่นหัวใจเพราะได้จัดอันคิวโหลดมาแล้ว ไปขี่เสน้าแม่นะลูก เอาสามก็ได้เด้
ครูปอถึงกับต้องเข่าสุดเลยครับผม
เอกมาเข้าอีกเนี่ยเป็นสามพอดีเลย มาเป็นกรุ๊ปช็อตเลยยีเป็ดอยู่เฉยนั่นละมาเลย นี่ อุ้ยแมทเลยอ่ะ ไม่ได้นอนเลย แม่หนูฟิน
โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับเดี๋ยวพบกันในคลิปใหม่นะครับกับทาง
นี่ เป็น feel แบบ